ยังไม่อัดอัดแล้ว สวัสดี Socialcam Everything Jingle Bell ว้าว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 ช่วงนี้เราอยู่กันที่นะคะ Bridgestone กับการเปิดตัว Duravis นะคะ เป็นยางตัวใหม่ของ Bridgestone นั่นเองอ่านะคะ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆนิดนึงว่าเป็นไง นี่นะคะ จริงๆพริตตี้มีทั้งหมด แปด คนค่ะ แต่ไปไหนก็ไม่รู้ครึ่งหนึ่งนะคะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวแนะนำก่อนชื่ออะไรคะคุณขา
ชื่อมุกค่ะ
อ้าวหาไม่เจออ่ะ ชื่อมุกนะคะ อีกคนหนึ่งผู้ร่วมงานเรานี้อยู่ในทีมเดียวกับเรานะจ๊ะอ่ะอีกคนหนึ่งชื่ออะไรคะคุณขาสาวสวยหน้าหมวยเกาหลีเซ็กซี่ที่สุดเฮ้ย
ฮัลโหลค่ะ รถจิ๊บค่ะ
เลิศจิ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปนะคะ หากับผู้โชคดีค่ะที่ขับขี่รถยนต์รถกระบะรถที่มีล้อ Duravis นะคะ แล้วจะแจกของรางวัลสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะคุณขา กิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดกรึบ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 ชื่ออะไรคะคุณ
สวัสดีค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันชื่ออะไร
เจอกันอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมองหน้าตัวเองไม่เห็นไงเพราะว่ามันแบบมันมืดมันมืดมันสะท้อนไม่เห็นเลยมืด
อ้าวเหรอเอากูก็ไม่เห็นเหมือนกันอะ ไม่เห็นเลยเอา
มืดมาก
โอเคโอเคอ่ะอ่ะมึงเห็นมาอ่ะมึงหามาทางนี้นี่มีแสงแสง
สวัสดีค่ะ
อ่ะมึงเปิดหมวกสิมึงอ่ะไม่เห็นฟึบอ่ะกูย้อนมาอ่ะก็ไม่เห็นอยู่ดีวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเอออ่ะ
ความสวยหลบใน
โอเคนะคะอ่ะนะคะ ช่วงนี้ค่ะนะคะอันนี้คือทีมงานของเราด้านใน เขาก็จะมีการสาธิตอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการเลือกยางอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็คนที่แบบบรรทุกน้ำหนักเยอะอะไรอย่างนี้ก็นะคะ สามารถนะคะ ก็เรียกว่ามาใช้กันแล้วกันนะ กับ Bridgestone Duravis โอเคปะ นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยรู้แล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะบอกนะว่าเรารู้อะไรบ้างโอเคนะคะ เราจะอยู่วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยจริงๆทำแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่เมื่อวานเนี่ยยังไม่มีบูธกิจกรรมนะคะ ก็เรียกได้ว่ามาเซิร์ฟๆอะไรอย่างนี้กันก่อนนะคะ แน่นอนค่ะนะคะ วันนี้ก็จะสู้ๆสู้ตายสู้ที่สุดในโลกเลยโอเคบ้า บ๊ายบาย everybody.